สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ซึ่งวันนี้เราเอานกแก้วหรือลูกป้อนนกแก้วสามตัวเราออกมาที่สวนกลางของหมู่บ้านครั้งแรกเลยนะครับเป็น first time การเอา นกแก้วลูกป้อนของเราออกมาทั้งหงส์หยกและค็อกคาเทลนะแต่จริงๆอ่ะ sun conure กับ green cheek อ่ะพี่ยังให้อยู่บนคอนนะยังเอาลงมาไม่ได้เพราะว่า green cheek ของพี่อ่ะจะจิกค็อกคาเทลของเรานั่นเองซึ่งวันนี้เราเอาออกมาเขาค่อนข้างที่จะตกใจง่ายอยู่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะกลับกล้องหลังให้ดูนะว่าเป็นยังไงสำหรับนกแก้วหงส์หยกนี้เขาก็ ดูสั่นๆกลัวๆนะเวลาพี่เอาลงตรงตรงผืนหญ้าแต่ว่าวันนี้ฝนมันไม่ได้ตกเพราะว่ายังไม่ให้ลงพื้นมากเท่าไหร่เพราะว่าเผื่อมีหมามาขี้หรือมาฉี่ใส่เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อโรคกับลูกนกหรือลูกป้อนของเราได้นั่นเองหลังจากขีบปีกเขาก็โอเคนะ ได้แค่ตีปีกอย่างเดียวกระโดดบินยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะดูการวิวัฒนาการของลูกป้อนของพี่นะเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูนะครับพี่ก็ได้เอา sun conure กับ green cheek Birthday กับ New Year ของเราลงไว้ตรงพื้นก่อนนะแต่พี่ดูบริเวณตรงนี้น่าจะยังไม่มีมาฉี่หรือมาอันนี้ใส่นะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะโดนแดดไปแล้วแต่พี่ยังจะระมัดระวังอยู่นะเพราะว่าวันนี้ก็คนเยอะเหมือนเดิมแล้วก็พี่ก็เอาอันนี้ขึ้นมาเอ้า สำหรับค็อกคาเทลของพี่ตอนแรกพี่คิดว่าเขาขี้ตกใจแต่ว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่วันนี้เป็นเอามาครั้งแรกเวลาพี่เอาหงส์หยกลงพื้นอย่างเงี้ยเขาตัวสั่นตกใจมากๆเลยนะแต่ค็อกคาเทลของเราก็แทะไม้นะเวลาลงไปแต่ถามว่าทำไมพี่ถึงเอายืนคอนไว้อ่ะเพราะว่าอ่าข้างล่างอ่ะมันยังอันนี้กับเขาอยู่เพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่เลยดูดิ แต่อันนี้น่าจะหิวข้าวมั้งดูทุกคนท้องยังไม่อันนี้ก็เพราะอาหารยังไม่อันนี้เลยหิวข้าวตลอดเลยอ่าช่วงนี้ตัวนี้เขาจะตัวโตกว่าหงนะหยกจะตัวโตกว่าหงเพราะว่า อ่าอยู่อ่าหงยังอ่าต้องการอาหารอยู่เรื่อยๆเห็นไหมเวลาเราจับเขาจะจะโชคอาหารแบบนี้จะร้องขออาหารตลอดนะพี่ก็ตอนนี้กำลังจะลดอาหารลูกป้อนลงแล้วนะสำหรับอันนี้ก็แทะเองได้ทั้งสองเลยนะส่วนค็อกคาเทลของพี่พี่อ่าเหลือเป็นเขาอ่าแทะอาหารเองอยู่นะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของ การขีบปีกไปเราต้องรอของค็อกคาเทลพี่ไม่แน่ใจว่าจะประมาณถ้าเขาอ่าผลัดขนอีกครั้งนึงน่าจะประมาณเข้าเดือนที่แปดไหมนะเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะน่าจะน่าจะสองเดือนนะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ถามอ่า พี่ไม่ได้ถามคนขายเลยว่าเขาอายุเท่าไหร่แต่พี่มองดูคนเนี่ยกำลังจะเข้าวัยบินก็น่าจะประมาณสองเดือนจะเข้าสามเดือนนะดีทุกคนน่ารักสุดๆเลยนะพี่ชอบตรงหงอนเห็นไหมค็อกคาเทลเขาจะมีจุดเด่นตรงหงอนตรงนี้เพราะว่าจะเป็นขนาดกลางสายพันธุ์เดียวที่จะมีหงอนตรงหัวแล้วก็ถ้าตรงแก้มเขาอ่ะถ้าเขาเป็นตัวสีเหลืองเปลือกไข่อ่ะเขาอ่ะตรงแก้มตรงนี้เขาจะชัดมากๆเลยนะตอนนี้ก็ชัดนะทุกคนเห็นไหมจะเป็นสีส้มนะจะงอยปากสีชมพูแต่จะงอยปากจะเล็กกว่า green cheek นะ green cheek จะจะงอยปากใหญ่แล้วก็ดื้อสุดๆเลยนะทุกคนเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเขาจะแทะอ่าต้นจามจุลีนะทุกคนโอ้ยไม่ได้แทะเล่นไม่ได้ สกปรกมานี่เลยนี่เยอะเลย เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวพี่จะจับให้ดู เห็นไหมจะงอยปากของ green cheek จะใหญ่กว่า ค็อกคาเทลนะแล้วไม่ต้องพูดถึง sun conure เลย sun conure จะตัวใหญ่มากๆแล้วก็จะงอยปากสีดำใหญ่มากๆเลยนะแต่ sun conure ของเราอ่ะจะไม่ค่อยแบบจิกกัดตัวอื่นนะจะรักน้องมากๆเลยเห็นไหมทุกคน ดูเห็นไหม เห็นไหม เขาก็จะอยู่ด้วยกันได้นะเห็นไหม ดู เขาจะป้อนอาหารน้องนะแต่แต่ แต่พี่ก็ยังอ่าไม่กล้าปล่อยให้เขาอยู่นะเผื่อเขาอ่าใช้กรงเล็บมาเหยียบน้องเห็นไหมอยู่คอนนะเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเดี๋ยวอ่าเขาตกคอนแล้วทำให้กลัวถ้าเขากลัวเขาจะไม่สนิทกันเลยนะครับเขาก็จะตกใจแบบไม่อยู่ใกล้กันนะแต่พี่พยายามไม่ให้เขาอ่าจิกกัดหรือเหยียบมากเกินไปนะเดี๋ยวเขาจะ ตกใจเอาแล้วก็ไม่สนิทนั่นเองดูแต่พี่อ่าพยายามให้เขาเห็นกันอยู่ตลอดเวลานะเห็นไหมตอนเช้าอ่ะพี่จะให้ยืนคอนแล้วก็คอนใหม่อันนี้ก็คอนใหม่นะทุกคนเห็นไหมสวยมากๆเลยนะอันนี้พี่ทำเองก็สองคอนที่พี่ทำอันนี้ก็ประมาณร้อยหกสิบสองบาทนะทุกคนดูดิเดี๋ยวพี่ไปเอา green cheek นะเห็นไหม green cheek ก็จะอยู่แบบนี้มาเร็ว นี่ทุกคนประมาณนี้เลยเห็นไหม น่ารักสุดๆเลย โอเคพี่ว่าจะปล่อยลงพื้นอีกสามตัวเอา sun conure กับ green cheek ไว้บนคอนประมาณสัก สองชั่วโมงพอแล้ววันนี้ดูดิทุกคนพี่ไม่ค่อยอยากจะแพนกล้องไปอ่าฝั่งข้างหลังอ่าตรงแดดเท่าไหร่นะเดี๋ยวมันไปโดนอ่าคนอื่นเดี๋ยวมันจะติดอ่ากฎหมายอ่า พี ดี พี เอ นั่นเองโอเคเดี๋ยวพี่จะตัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับทุกคนสำหรับการเอาลูกป้อนของเราที่เอาออกมาครั้งแรกนี้เขาก็ตกใจอยู่นะ แต่พี่ว่าจะเอาเขามาออกมาบ่อยๆอยู่นะ เดี๋ยวให้เขาโตมากกว่านี้นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็จะขอลาไปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่